สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพระรวย ตอนนี้นวลพระรวยกับสิพาพี่น้องมาพบมาพอกับปูย่านทิพย์ซึ่ง เป็นการสัมภาษณ์สดจากมนทการผ้ารวยเฮห้าผ้ารวยพร้อมทีมงานเนาะค่ะ ก็ไปฟังน้ำกันค่ะ ว่าปูย่านทิพย์มั่นใจซำใดเนาะค่ะ
ค่ะปูจากหนองคายเพิ่นก็บอกว่า ให้เอิ้นเพิ่นสายาเพิ่นว่าปูย่านทิพย์เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้โทรมาหาแอดมินนะคะ ว่าปูอยากแบ่งปันแนวทางในงวดวันที่ 16 กันยายนที่จะถึงนี้เนาะค่ะกะเดี๋ยวแอดจะให้เบลล่านะคะเบลล่า Channel
ต่อสาย
โทรหาปูนะคะ ต่อสายหาปูเนาะค่ะกะรอมาฟังนำกันนะคะ ว่าปูนะคะ เพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดแน่มาเป็นแนวทางให้นะคะกับครั้งแรกเนาะค่ะ ที่ปูเพิ่นโทรมานะคะ บอกว่าปูอยากแบ่งปันว่าสั่นค่ะ
ครับ
มาต่อเลยเนาะ
ค่ะ
เริ่มเลย
มันปูโทษสวนกัน
ปูโทรมาสวนกัน
รอแป๊บหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นสายโทษสวนกัน
ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจทางช่องนะครับ
กราบนมัสการจ้า
ว่าไง
การนมัสการค่ะ
กราบนมัสการคร
เปิดลำโพงค่ะ
ับปูครับผม
กราบนมัสการจ้า
ว่าไงประโยค
จ้าปูอันเว้าเสียงดังแน่เด้อจ้า
ว่าไง
อืมบอกแห้งๆรถปู
ฮะ
เฮฮาพารวยว่าดัง ๆ เลยครับผม
ที่ไหนเนี่ย
เฮฮาพารวยค่ะรัตมณีชาแนล
เฮฮาพารวยรับปณีชาแนลมนตการนะครับ ขอแนวทางจากปู
อ๋อ
ที่ปูโทรมานะคะที่ปูโทรมาเมื่อ
อ๋อปูยานทิพย์เนี่ยนะ
ค่ะ
ครับปู่ยานทิพย์
จ้าปูยานทิพย์นะคะ
อ่าจะเอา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 จะบอกให้
ค่ะปูขอถามก่อนนะคะ
อ่า
ตัวเลขที่ปู่จะให้เป็นแนวทางในงวดวันที่ 16 กันยายนเป็นเป็นเลขคำนวณบ่ค่ะ ปูหรือว่าเป็นเลขนิมิตฝันค่ะ
เป็นเลขวิ่ง เป็นเลขวิ่ง
เป็นเลขถ้ำเอง
สูตรสูตร สูตรสูตร
เป็นเลขสูตรอ๋อค่ะ
สูตรจ้า
สูตรจ้ะ
เป็นเลขสูตร
เลขสูตร
คำนวณเนาะค่ะ
เลข เลขสูตรเลยจ้ะ
ค่ะ
จ้าปูเฮ็ดมาโดนเราไปจ้า
อืม
โอ้ เข้ามาตั้งยี่สิบงวดแล้ว
โอ
อื้ ม
ยี่สิบงวด
เลขวิ่งนะ เลขวิ่งนะบางทีมันจะเข้าสองตัวบางทีมันก็จะมาตัวเดียวนะ
อ๋อ เลขวิ่งไม่เคยพลาดแล้วจับคู่ล่ะคะ
เลขจับคู่ก็คือเลขหก
เลขกับ
นะ
นายกยกขึ้นอีกนะมัน
โยมลงไปเลยเลขวิ่งอ่ะศูนย์กับสาม
มัน เดี๋ยว
งวด
เดี๋ยวค่ะปู่ เพราะว่าเสียงเบามากนะคะ
มันมันมันคลื่นไม่ดีครับคลื่นมันไม่ดีโยม
เครื่องนี้ไม่เสียงดัง
ครับได้ยินอยู่ครับปู่
งวดที่แล้วปู่ให้ปู่ปู่
ฉันให้ ฉันให้สองกับสี่ขาดสี่
งวดที่แล้วให้สองกับสี่ใช่ไหมคะ
เออ
แต่ว่าไม่ได้ออกสื่อ
เออ
ก็คือ
เออมงวดก่อนนู้นให้เก้ากับศูนย์มามาศูนย์ออกศูนย์ห้า
ครับ
อ๋อ
นะแล้วงวดก่อนนู้นให้หนึ่งกับสองมันก็ออกสองหกหนึ่ง
ค่ะปู่ปู่เพิ่งโทรมาวางแนวทางกับทางทีมงานเฮฮาพารวยเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ
จ้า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 
ยังไม่ได้เคยออกช่องอื่นใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ออกช่องอื่นเลยจ้า
เป็นครั้งแรกนะคะ
ครั้งแรก ปู่ยานทิพย์
อืม อืม
ปู่ยานทิพย์จากจังหวัดหนองคายนะคะ
จ้าจ้า
ค่ะ เป็นเลขสูตรคำนวณที่ปู่ทำเองนะใช่ไหมคะ
จ้าจ้าทำเองใช่ใช่ทำเองทำเอง
ทำเอง แต่ว่าถ้าเป็นเลขวิ่งจะเข้าทุกงวดยังไม่พลาด
ไม่พลาดเลยโยม ไม่พลาดเลย ถ้าเลขวิ่งนี่ไม่พลาดเลย
ค่ะ
วิ่งไม่พลาด
ตัวเลขที่ปู่ให้เป็นเป็นเลขวิ่งแล้วปู่จับคู่ให้ไหมคะ
สองตัว จะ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 ให้เป็นเลขวิ่งก็จับคู่กันไป
จับคู่ ค่ะ จับคู่ให้ด้วยนะคะ เป็นเลขวิ่ง
จับคู่ก็สามหกศูนย์หก
เดี๋ยวก่อนนะคะ
แป๊บนึงนะคะปู่ขอเลขวิ่งก่อนค่ะ
เลขวิ่งสามกับศูนย์
วิ่งสามกับศูนย์
บนล่างหรือว่าบนคะ
บนจะบนจะร้อยเปอร์เซ็นต์
วิ่งบนสามกับศูนย์
จะร้อยเปอร์เซ็นต์จะไม่ได้เอาเอาวันพันเปอร์เซ็นต์ดีกว่าไม่ต้องเอาร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
วิ่งบนสามกับศูนย์ปู่มั่นใจมากพัน
หักพันเปอร์เซ็นต์เลย
สามกับศูนย์เด้อครับพี่น้องพันเปอร์เซ็นต์นะครับ
เปอร์เซ็นต์
เนี่ยพันเปอร์เซ็นต์แล้วตัวประกบก็คือเนี่ย
หยิบปากกามาผิดอันนี่ปากกาไม่ติด
เอาหกประกบกับสามหกศูนย์หกเท่านั้นแหละข้างบน
จับคู่
งวดที่แล้วมันไปออกทางซะมันออกงวดที่แล้วให้ห้าก็สี่มันไปออกทางกันซะ
จับ
ครับ
จับคู่มีตัวไหนบ้างนะคะปู่
ก็มีกันเนี่ยไอ้สามก็หกศูนย์ก็หกเท่านี้เนี่ย
สามหกสามศูนย์สองสามศูนย์
สามหก
แล้วก็สามศูนย์
สามหกกับสามหกกับศูนย์หก
สามหกกับศูนย์หก
จะ
สามศูนย์ไม่มีใช่ไหมคะปู่
ไม่มีไม่มี
สามหก
มีสองคู่
ศูนย์เนี่ยอะ ศูนย์เนี่ยอาจจะมาข้างล่างด้วยนะ ระวังให้ดีนะ
โอ
อาจจะหลว้งปู่ก็ไม่ไม่กล้าฟันธงนะมันอาจจะมาด้วยข้างล่างนะ
ค่ะ
ครับ
มีมีล่างแยกต่างหากไหมคะ
โอ้ขาดมันขาดได้หายโยม
สัญญาณขาดขาดหายหาย
ได้ยินไหมปู่ได้ทางนี้ได้ยินชัดเจนครับ
นะ ได้ยินได้ยินจ้ะได้ยินจ้ะ
แสดงว่าปู่อยู่ในป่าใช่ไหมคะ เป็นวัดป่าเหรอคะ
วัดป่าวัดป่า
อ๋อสัญญาณทางปู่จะ
วัด
ไม่
ได้ยินขาดขาดหายหาย
โยมก็เออหลวงปู่ก็จะกลับภาคกลางก็ออกพรรษาก็จะกลับภาคกลางแล้วจะไป
อืม
ดูไปซ่อมวิหาร อยากจะได้เงินซ่อมวิหาร
อืมปู่มีเลขวิ่งล่างให้ด้วยไหมคะ
นะ
วิ่งล่างมีไหมคะ ล่าง
ล่างมันมันไม่ค่อยมีนะโยมนะมันมันมันฉันก็ว่าเนี่ยมันมันศูนย์เนี่ยมันอาจจะมาข้างล่างด้วยฉันว่านะ
ครับ เป็นว่าสามหกกับศูนย์หกเป็นจับคู่บนล่างเลยใช่ไหมครับ
มีสามตัวไหมคะปู่
ไม่ไม่ไม่เอาไอ้ไอ้ศูนย์ตัวเดียวอาจจะมาอยู่ข้างล่างแล้วหาตัวประกบฉันก็จะหาตัวประกบไม่ได้นะ
อืม
เอาล่างวิ่งศูนย์ด้วยไหมคะ
นะ
ล่างวิ่ง
ศูนย์เนี่ยฉันว่ามาศูนย์ด้วยข้างล่าง
เนาะเอาวิ่งล่างศูนย์
ปู่น่า ปู่บอกว่าน่าจะมาศูนย์
อืม
ล่าง
หาตัวประกบใส่เอา ปู่ไม่จับให้
ไม่จับให้
เพราะว่า
ให้จับให้แต่ถ้าจับข้างบนก็จับให้ แต่ตัววิ่งอะ ตัววิ่งอะไม่ใช่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะพันเปอร์เซ็นต์เลยไปเลยพันเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ค่ะ เลขปู่ยานทิพย์จะเป็นเลขบนใช่ไหมคะ
จ้าจ้าเลขบนเลขบน
ปู่ปู่ไม่จับสามตัวให้เหรอคะสามตัวบน
โอ้จับยากนะโยมนะมันพลาดไปนะโยมเสียเงิน
ครับ
ฉันไม่อยากให้เสียเงินนะ
อ๋อ
อื
ปู่
ม
ให้แค่นี้
มั่นใจสองตัวนะคะ
บางคนเนี่ยลงเงินไปลงทุนไปเป็นหกเจ็ดพันเนี่ยมันไม่ได้คืนมาเนี่ยมันก็เสียใจโยมเอพาก็เสียใจไม่ใช่ว่าไม่เสียใจนะ
ค่ะ
อะไม่อยากจะไปหลอกลวงเขาบอกว่านี่นี่เอาเน้นเน้นเน้นเนี่ยดีกว่าเนี่ยสองตัวเนี่ย
เน้นเน้นสองคู่สองหางเน้นเน้น
ใช่ไหมเอาเอากินเอาเอาไปน้อยๆกินไปเรื่อยๆ
ค่ะ แต่ที่ปู่มั่นใจพันเปอร์เซ็นคือเลขวิ่งบนสามกับศูนย์นะคะ
เลขวิ่งบนเนี่ยพันเปอร์เซ็นต์จ้าจ้าจ้า
มี
สามกับศูนย์แล้วปู่จับคู่ให้สามหก
ไม่น้อยหรอก
จ้าศูนย์หก
และศูนย์หกสองคู่นะคะ
จ้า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 ถ้าถ้าคนเล่นเป็นก็เล่นเล่นคู่โต๊ดไว้ด้วยก็ได้
แล้ว สามหกหกสามใช่ไหมคะปู่
ชุด
ไม่คู่โต๊ดน่ะ รู้จักว่าคู่โต๊ดน่ะ มันออกตัวไหนก็ได้ในสามตัว
โอ้คู่โต๊ด
เห็นไหม กูเรียกว่าโต๊ด
แอดมินก็ไม่เข้าใจ
ลูกคู่โต๊ด
เอาเป็นว่าวิ่งบนสามกับศูนย์ปู่มั่นใจว่า
ไม่แต่ถ้า ฉันก็ไม่รู้นะทางภาคกลางเขาเล่นกันนะแต่ทางโน้นเขาจะเล่นกันหรือเปล่าอยู่ที่ไหนเนี่ย
ปู่พูดว่า
เสียงเบามาก
เอาเป็นว่าวิ่งสามกับศูนย์นี้บนนี้ปู่มั่นใจว่าตัวใดตัวหนึ่งต้องมาพันเปอร์เซ็นใช่ไหมคะ
มาเลยมาพันเปอร์เซ็นต์เลยพันเปอร์เซ็นต์
ไม่สามก็ศูนย์ใช่ไหมคะ ต้องมาพันเปอร์เซ็น
จ้า จ้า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 
จับคู่ให้สามหกกับศูนย์หก
จ้าจ้า
กลับกลับด้วยเนาะคะ กลับด้วยเนาะ
ซี่กล้องเลยบ่ได้เห็นตัวเลขเลย
จ้า
อ่านี่เปลี่ยนกล้อง
แล้ว แล้วใจนิยมจะกลับเอาก็เขาที่จะเล่นของเขาเจ้าของมีหัวเขาก็กลับเอา
ถอยออกไปยังออกมาใกล้เออ เออเออเออพ่อ
เห็นชัดไหม
ชัด
น้อยๆ แค่นี้ปู่บอกว่าเปลืองตังค์
เสียงมันก็ขาดหายหายโยมนะ
ครับ สงสัยเป็นเปิดลำโพงปู่
สัญญาณของปู่อยู่วัดป่า สัญญาณไม่ดีค่ะ
แต่เราได้ยินปู่
ยังมีอะไรไหมโยมมีอะไรปะ
เนาะไม่มีค่ะ
ค่ะปู่มีอะไรฝากถึง FC ไหมคะ
อ๋อขอให้โชคดีโชคดีกันกันละกันร่ำไม่รวยกันละกันคิดอะไรก็สมความมุ่งมั่นปรารถนากันละกันนะโยม
ยก
สาธุสาธุ
อาเจริญพรนะ
ถอยถอยถอย
ค่ะ
โยม
กราบนมัสการค่ะ
อ่าจ้ะ จ้าจ้าเจริญพรเจริญพรให้ร่ำให้รวยคิดอะไรก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนากันละกันโยมนะ
กราบนมัสการค่ะปู่
กล้องนี่ว่า
อ่า
ค่ะ
เห็น
สาธุสาธุค่ะ
จ้า เฮ้ยโยมอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่อุดรค่ะ
อ๋ออุดรโอ้โอ้ยเมื่อก่อนฉันก็อยู่หนองคายอะโอ้ใกล้ๆกันอ่าจ้าจ้าจ้าเอาแค่นี้เจริญพรโยมจ้าจ้า
ครับกราบนมัสการครับ
ค่ะกราบนมัสการค่ะปู่
กราบนมัสการค่ะ
จ้าจ้ายังไงก็ติดต่อมากันแล้วกันทั้งงวดหน้าเข้าก็เจ๋งๆก็
ครับ
อ่า
ค่ะ
ผม
จ้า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 เจริญพรเจริญพร
สาธุสาธ
สาธุสาธุค่ะ
ุ